ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อป รับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
เชอร์เปน หรือว่าเสือเพ่นภาษาไทย ก็ต้องกราบสวีดัสสวัสดีชาว FC Mobile กราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสายเติมและสายพาร์ทสายฟรีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมนั้นผมจะมารีวิวเชอร์เปนในภาษาของอังกฤษ และเสือเพ่นหรือตัวนี้ในของภาษาไทย ต้องบอกว่าทำไมผมถึงต้องมารีวิวตัวนี้ ทุกคนก็น่าจะคุ้นๆหน้าเขาไหม เขาคือผู้รักษาประตูที่ส่วนสูงที่เป็นตัว top นะ เยอะที่สุดในเกมนะครับ คือมันจะมีอีกตัวหนึ่งแหละ over หกสิบ ส่วนสูง สองร้อยสิบ มีแต่ตัวนั้น over แค่ หกสิบไงครับ ตัวนี้คือ over ของเขาเนี่ยจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ เดี๋ยวผมค้นให้ดู เชอร์เปนเขาจะมีอยู่ สองร่างหลักๆ ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วหนึ่งครั้งก็คือทีมเพชรในตมนะหรือว่าประตูเพชรในตมนะครับร่างนี้นะครับ และตอนนี้ครับเขามาร่างใหม่แล้วครับผม อัพขึ้นมาอีก สิบ over เป็น over หนึ่งร้อยห้า นั่นก็คือเชอร์เปนร่างนี้เลยนะครับผมนะ เป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาในสัปดาห์แรกของกิจครบรอบ สอง ปี ส่วนสูงเขาเนี่ยสองร้อยหกเซนติเมตร เพราะฉะนั้นมันผ่านเกณฑ์ตั้งแต่ส่วนสูงแล้ว ค่าพลังเนี่ยแทบไม่ต้องไปดูเลยครับ เอาแค่ส่วนสูงก็พอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้มาก็คือซ้ายห้าขวาห้า ไม่รู้ว่ามาทำไมนะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีขว้างลูกไกลครับสำหรับเชอร์เปนนะครับ ค่าพลังของเขาต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ ดีจริงๆนะครับ เชอร์เปนเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วเมื่อโอ้ไม่รู้ว่ากี่เดือนที่แล้วอ่ะ มันจะเป็นตัวที่ผมเคยรีวิวเป็นเพชรในตมนะครับ เผื่อใครที่จำกันได้เนาะนะครับ ลองคอมเมนต์ดูว่ากี่เดือนแล้วนะครับ คุ้นๆกันไหม มาดูกันครับว่าวันนี้ในส่วนของเชอร์เปนเนี่ยจะพุ่งเซฟสมกับตัวใหม่ที่เขาพึ่งเข้ามาหรือไม่นะครับผมนะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการซื้อนักเตะกันเลยนะครับ แต่ต้องบอกนะครับว่าเชอร์เปนเนี่ย ถ้าใครที่มีมาร์ทเคเนาะแต่ก่อนเนาะสายดองมาร์ทเคอย่างเงี้ยคุณเอาไปตีทำกำไรได้นะครับ ซื้อเม็ดเทา แล้วขายเม็ดเม็ดส้มกำไร สี่ร้อยสี่สิบ ล้านเออกำไร สี่ร้อยอ่ะประมาณ สี่ร้อย ล้านนะครับผม จำๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็นั่นแหละเผื่อใครที่แบบมัดเคเหลือๆแล้วกันนะครับสายงบน้อยอย่างเงี้ยมีมีเงินทุน สี่สิบ เอ็ม ตีทำกำไรสมมุติว่าดองมัดเคมาตั้งแต่กิจที่แล้ว สองร้อย ตัวอย่างเงี้ยคุณก็ตีได้ประมาณ สี่พัน เอ็ม นะครับประมาณนะมาดูกันนะครับผมก็ได้ทำการดักตัวนักเตะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะเม็ดส้ม over หนึ่งร้อยสิบ มาครับเดี๋ยวเรามาเอาเข้าทีมกันเลยนะครับสำหรับเชอร์เปนเดี๋ยวผมก็จะขอลุยกับแผน สี่ สอง สี่ละกันครับเพราะว่าเกมบุกมันจะได้แบบบุกละห่ำแล้วก็ปล่อยให้เขามายิงได้หน่อยนะครับผมนะโทนี่โค้ชเดี๋ยวลงแทนกุลลิตเลยครับ โอเคแล้วก็ วิเอล่าสำรองกุลลิตสำรองน่าจะประมาณนี้ครับสำหรับทีมของเราที่เราจะลุยในแรงในวันนี้นะครับผมนะเดี๋ยวขอทำการ train เชอร์เปนเข้าไปก่อนนะครับมาโยกจากตัวไหนดีไมเคิลโอเว่นครับ เชอร์เปน จัดมาครับเฮีย ผมบอกกันเลยว่าผมกล้าการันตีได้เลยว่าเก่งแน่นอนเอาแบบยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยจะหาว่าผมอวยก็ได้เก่งแน่นอนไม่ต้องห่วง นะครับ มาดูกันนี่ครับผมนี่คือค่าพลังข้างในที่ยังไม่ได้อัพแต้ม skill นะนะครับเดี๋ยวเรามาอัพแต้ม skill กันนะครับก็ผมจะอัพเป็นพุ่งตัวโอ้โหพุ่งตัวอันนี้คือ เดี๋ยวนะ พุ่งตัวมันได้ความเร็วด้วยนะเนี่ยคนดูก็คือจังหวะออกมาตัดบอลนะ รับบอลคุมตำแหน่งกระโดดอุ้ยผมว่าพุ่งตัวดูดีสุดนะครับอัพเป็นพุ่งตัวละกันโอ้โห เฮีย เช็ดเค ร้อยเก้าสามการพุ่งตัวครับคุมตำแหน่งร้อยเก้าสิบรับบอลร้อยแปดสิบห้าตอบสนองร้อยเจ็ดสิบหกการเตะร้อยห้าสิบสามและสภาพร่างกายร้อยหกสิบครับสำหรับเชอร์เปนโอ้โหโคตรเวอร์นะครับแผนที่เราจะเล่นก็แผนนี้เลยนะครับที่บอกกันไว้เอ้ยผมลืมอีกตัวหนึ่งครับชาบอมกึน นะครับ โอเคเราจะลุยกับแผนนี้นะครับผมนะจะมีในส่วนของโรนินโยโรนัลโดโยฮันครับชาบอมกึนโทนี่โค้ดโซคาเตสมาดินี่ลูซิโอฟานไดปูโยแล้วก็เชอร์เปนนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเล่นในเกมกันเลยนะครับผมนะไปดูกันว่าเขาจะเซฟขนาดไหนในส่วนของเชอร์เปนตัวนี้อย่าลืมนะใครยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ไปดูในเกมกันเลยครับก็มาอยู่ผมช่วงต้นคลิปกลางคลิปและท้ายคลิปแบบนี้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากกับผม Laemsing มาทำการแจกของรางวัลให้กับว่าที่ผู้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับและคลิปที่เราจะแจกในวันนี้ก็คือมีสองคลิปครับของเปิดแพ็คจนกว่าจะได้โรนินโยแล้วก็ล่าลูซิโอนินโยพี่โค้ดได้งบ สามหมื่นเจ็ดพัน เอฟ ซี วันแรกตึงๆกิจนี้มันกิจของแหลมนะครับลงไปอันนี้สามวันยอดวิวที่ หนึ่งแสน แล้วก็ยอดไลค์ สามจุดหนึ่งพัน คอมเมนต์ห้าร้อยแปดสิบหกคอมเมนต์ของอีกหนึ่งอันก็คอมเมนต์อยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบห้าคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเราทำการกองคอมเมนต์ทั้งสองคลิปกันเลยครับคนดู โอเคเดี๋ยวกองคอมเมนต์เลยครับโอเคของคลิป หนึ่งแสนวิวเราก็กองเสร็จเรียบร้อยเหลือห้าร้อยสี่สิบเอ็ดคอมเมนต์เพียงเท่านั้นพร้อมแล้วกดครับ คุณไอพวกขยะเปียกนะครับทำการแคปหน้าจอแล้วก็แคปบัญชี YouTube แล้วก็ทักมาที่จีด้านบนนี้มาได้เลยนะครับทำว่าติดต่อรับของรางวัลยินดีด้วยครับผมแล้วก็อีกหนึ่งท่านครับของเปิดแพ็คจนกว่าจะได้นินโยนะครับผมพร้อมแล้วกดครับคุณอลงกร เอ็น ห้า อาร์ ทำการแคปหน้าจอแล้วก็แคปบัญชี YouTube แล้วก็ทักมาที่จีด้านบนนี้มาได้เลยนะฮะทักมาว่าติดต่อรับของรางวัลยินดีกับทั้งสองท่านด้วยส่วนคนที่ไม่ได้ต้องเสียใจไปกดไลค์กด subscribe กดแชร์และคอมเมนต์ในคลิปที่ผมยังไม่ได้มาสุ่มแจกเนี่ยไปคอมเมนต์กันอย่างทันนะครับเชอร์เปน มาแล้วเฮีย ไอคนที่ทำไมเขาไม่มีบูธไอ้นั้นวะ ไอ้บูธเปิดฟรีอะ ลุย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 
Intensito y que no vas a tener ni un respiro.
เฮ้ย โอ้โห ผมไปกดจ่ายทำไมวะเอา เอา เขารู้ไงว่าเราทำพลาด เขาก็เลยให้โอกาสเราอีกครั้ง เขารู้ไงว่าผมทำพลาดเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห เอาเอา เฮ้ยโอ้โห มาเฉยอะไรวะ บอลมาเข้าตีนเฉยเลยครับ ดูอ่ะ ชาบอมกึนก็ยืนใส่เลยดิ เดี๋ยวผมไม่ยิงเดี๋ยวผมไม่ยิงมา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 อันนี้คือเราเราจะปล่อยให้เขาคืนสักลูกหนึ่งนะครับ มาว่ะโอ้โหอันนี้หายร้อย อันนี้มันหายร้อยอยู่แล้วอ่ะคือมันหลุดเข้ามาอย่างเงี้ยใครมันจะไม่หายร้อยปะ
En la repetición vemos lo agresivo
หายร้อยอยู่แล้วครับ
este gol. Podía definir casi sin
โอเค
pitido final.
สวยๆตอนนี้คือเชอร์เปนเรายังไม่ได้มี action แบบกระโดดเซฟสวยๆเลยนะเพราะมุมที่โดนยิงเป็นมุมร้อยครับมุมมาเนี่ย ใจเย็น อันนี้ก็จะมาเกินไป อันนี้มาเกินอันนี้มาเกิน มาแล้วโมเมดซาลาเปา โมเมดซาลาเปาสวยเอ้ยเอ้ย โอ้ย
Para el Arsenal,
เกือบโดน
el partido. Sustituciones en el Arsenal.
เกือบไปแล้วเฮียอู้ลูกนี้อันตราย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
Qué bien está moviendo la bola en busca
โอ้โห
la meta, empatan.
โอ้โห ติดตรงเอว เอาละไง โดนเสมอละไงผม โอ้โหดูครับ โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ติดตรงเอวแล้วไม่เข้านั่นคือสวยเลยครับ ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วเฮียโอ้โห เป็นไงไหนเขาลองยิง หนุ่มขอลองยิงคืนหน่อยได้ไหมโอ้ย เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยครับติดเล่นนะเลย มาครับโอ้โห เจอฟู ปารีสแต่ใช้ เสื้อทีมบาเยิร์น แปลกๆเปล่าวะ มันแปลกๆเปล่าวะ เฮ้ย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  ต่อบอลแบบหลุยส์อินลิเก้ด้วยว่ะ โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้ไม่เห็นครับแต่เชอร์เป็นเซฟ สวย ไปโค้ด
La jugada acaba.
แล้วปูโยมายืนหน้าทำไมวะเนี่ยลูกพี่
La tiene a tiro.
โอ้
No llega.
ปูโย
Marcha por la línea de...
คอยบล็อกลูกยิงฝั่งตรงข้ามมึงมายืนบล็อกลูกยิงโอ้โหตายตายอย่างนี้ตาย ด้วยซ้ายคมคม
Ronaldinho la puede tener.
มันเท้าซ้ายนินโญ่ดิสวยครับ โอ้โหแล้วโยฮันครับวิ่งมาถูกที่ถูกเวลาจัด สองลูกละเราให้เขายิงเลยดีไหมมันจะเป็นภาพเดิมเกมเมื่อกี้ป่าวะ
Paro la primera.
กลัวเป็นภาพเดิมมาเด็
Aquí está Vitinha.
ไง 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 เป็นไงลูกปั่นเนี่ยกินผมยากถ้าไม่ใช่ปัดจอ ผมบอกเลย
Balón fácil.
ลูกปั่นนะกินผมยาก ผม confirm ให้เลยครับเสือเพ่นผมอะของดีแล้วไอ้หนุ่มเองไม่ปั่นนะหนุ่มหนุ่มเองจะรอบมึงจะรอบเป้าเลยล่ะ ปั่นหน่อยไหม โอ้ เอาบอลให้ปั่น แล้วจะเลี้ยงเข้าประตู โอเคแต่อย่างน้อยมีลูกเซฟให้เห็นครับถือว่าสวยไปกันต่อเกมต่อไป
Es noticia.
มาคนดู
Fantástico.
เกมที่สามของเรา เอ็ม เอ็ม ที เอช
Así da gusto.
ลุย
Miguel Ángel Román, servidor y D J Mario, aquí a mi lado. Vamos a contar hasta el último detalle de este partido.
ลุยเท่านั้น
Tremendo el duelo de hoy. No es un partido cualquiera, por tanto, y esperamos que los equipos estén a la altura.
มา เหมือนเขาฟู ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ปะ ไม่ใช่ดิ เพราะว่าใช้โอลิเซ่เออผมนึกว่าฟูไอ้มาดริด โอ้โดนนะเนี่ย โอ้โห โดนว่าโดนทักก่อนเลยว่า
Qué intensidad tan
เกมนี้ตึง ผมบอกเลย เกมนี้เราเราต้องเล่นแบบปกติครับ โอ้โหเชอเปน ชิปหายแล้วดิเฮียเชอเปนลูกพ่อ เชอเปน ไม่ต้องไปกระโดดเซฟอะเมื่อกี้เหมือนขย่งขาแล้วก็เอามือยื่นไปอะถึงอะ เนี่ยข้อดีของตัวสูงเว้ยคนดู
Oportunidad.
นี่ไงล่ะลูกเสมอล่ะโดยดินโย เล่นเช้ง
Y el balón en el fondo de la
คือรู้นะ คือรู้นะแต่มันดักไม่ได้
Pedazo de gol como Juan Palomo.
โอ้
Al intermedio aquí y solo quedan cuarenta y cinco minutos.
มาแล้วเขามาแล้วเขามาอีกแล้ว เขามาอีกแล้วโอ้โห จอปะ ผมว่าน่าจะปัดจอนะดูแบบมันเอียงตัวแบบมันง้างยิงแบบมีน้ำหนัก แรงอ่ะ หรือว่ายิงปกติไม่รู้อ่ะ โอ้โหดูเขาจ่ายรอดหมดเลยอืม โอเค โอเค อย่างน้อยมีเซฟไม่เห็นอยู่ แต่ลูกที่ผมโดนยิงนี่คือแบบ มา ลูกแบบ ริมเส้นเลนเช้งแล้วก็ยิงนะ สามลูกเลยคนดู เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าแพทนี้แนะนำว่าปิด เอ ไอ เล่นนะครับแต่ผมไม่ถนัดจริงๆผมปิด เอ ไอ ไม่ได้นะครับเพราะว่าแพทปัจจุบันมันเริ่มเหมือนแพทแต่ก่อนแล้วที่แบบถ้าเปิด เอ ไอ แล้วโดนโดนเล่นท่าเนี่ยมันจะยืนแบบยืนขาแข็งอะโดนมุมเดิมเลยครับมุมแบบมุมเลนเช้งอะสามลูกครับคนดูเออแต่ว่าถ้าลูกปกติลูกแบบยิงแบบปกติอะ ก็เซฟไม่เห็นนะครับมีเซฟไม่เห็นนะไม่เป็นไรเกมนี้ลงเหมือนเดิมแพ้ก็ลง อุ้ยดีเมื่อกี้ผมดักผิดเสานะครับ ดีนะเชอเปนมันช่วงตัวมันยาวอะ่ะนี่แหละคนดูก็เอาง่ายๆปะค่าพลังนะปัจจุบันมันแทบจะเหมือนกันน่ะมันอยู่ที่ว่าตัวไหนก็ส่วนสูงดีก็คือแขนก็ยาวช่วงเอวก็ยาวกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละครับคือจุดได้เปรียบของผู้รักษาประตูที่ตัวสูงแค่นั้นเลย ความนิ่งความนิ่ง ลูกสองมาแล้วครับอ้าว ออกเลยเหรอเฮีย เชอเป็นต้องโชว์ของแล้วนะล้ำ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  ล้ำ ใจเย็นพี่ชาย เฮ้ย ชิบหายละโอเค เชอเป็น
Perdida, ya lo tenía. Jugarán desde la esquina.
โอ้โห แล้วเพิ่งเซฟสวยๆไปครับ ผู้รักษาประตูมันเอามาวัดแค่ลูกเปิดมุมครับเอ้ยลูกปั่นครับ ปั่นมา โอ้โหอันนี้โดน ใครบอกโดน โอ้ย ใครบอกโดน คิดดีๆไม่โดนนะเฮีย มาดิ เอาอีกดิเออ โชว์ของว่ะโชว์ของหน่อย นี่ไง โอ้โห เชื่ออย่างเอาคนดู อย่าหมิ่นนะเชื่อเป็นนะ โอ้โห my god โอ้โห เกมนี้เขาเอาจริงว่ะ โอ้
Will be a minimum of three minutes of added.
แล้วคนนี้เขาเปิด บอลดีจังวะโอ้เปิดบอลดีเกินพ่อหนุ่ม
Están
The fourth official has
volcados.
เอา
Empate no les sirve.
indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
เออ
Esto se prolongará dos minutos más.
เออ ไป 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 ไป
La deja para Cruyff.
ไป
Podrían adelantar.
โยฮันครับ
Ahí lo tenemos. Es gol.
ยะ โอเค เรียบร้อยครับผม สวยๆ เกมนี้เชอร์เปนเซฟเยอะจัด โอเคครับคนดูก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเชอร์เปนตัวนี้นะครับผู้รักษาประตูที่โอเวอร์ดีแล้วก็สูงที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับผมนะต้องบอกเลยว่าทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่ถ้าเทียบกับราคาทุกคนสี่ร้อยล้านทุกคนเอามาเล่นใน rank rank champion rank อย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าชิลนะครับก็อย่างที่ผมบอกคุณอย่าไปหวังกับประตูเยอะคุณเล่นกองหลังดีมีชัยไปกว่าครึ่งประตูคุณไม่โดนง้างประตูคุณไม่โดนยิงนั่นแหละมันก็ไอ้นี่ละโอกาสที่จะเสียประตูก็น้อยนะครับแต่กลับกันถ้าคุณเล่นกองหลังไม่ดีแล้วคุณจะแบบให้หวังแต่ผู้รักษาประตูโอฝันไปเถอะครับเกมนี้คุณก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าผู้รักษาประตูมันไม่ได้แบบเก่งขนาดนั้นนะครับแต่ว่าการอัปเดต patch มาใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่าผู้รักษาประตูเหนียวขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้แหละคนดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็เชอร์เปนหรือว่าเสือเพนเนี่ยก็กราบลาเพียงเท่านี้นะครับยังไงเราเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กด sub ยังไม่ได้กดแชร์ก็ฝากกดให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็สำหรับวันนี้กับผมแหลมสิงห์ขอบคุณมากครับผมที่รับชมจบขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.